มีแนวทางประจำวันของน้องข้าวปั้นมาฝากนะครับ มื้อนี้มาลุ้นนำกันนะครับ ว่าน้องจะเขียนให้ตัวใดนะครับ มื้อนี้มีฮานอยแล้วก็มีลาวนะครับ ลุ้นนำกันว่าน้องจะเน้นเวลาใดนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องกาพารวยนำนะครับผม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ
เออ กดติดตามนำเด้อ อ่ะ พร้อมหรือยังครับ
แต่ก็พร้อมแล้วเนี่ย พร้อมก่อนพ่ออีก
ป๊าด พร้อมก่อนพ่ออีกบ่ เอา มีตัวไหน วันนี้ปู่ไข่ให้ตัวไหนครับ ปู่ไข่
9
ฮะ
4
เอาเขียนให้หน่อย เขียนให้หน่อย
เออ
ปู่ไข่
694
ปู่ไข่เขียนให้หน่อย
5694 เลย
ฮะ
5694
5694
ใช่ เอ้า อันไปไฟปูนอะไรมาอยู่นี่
56
อันไปไฟขอขึ้นมาอยู่พี่
94 แบบนี้เลยลูก หรือว่าถ้ามันแยกออกจากกันแบบนี้ได้ไหม
ได้
5 6 9 4 แบบนี้ได้ไหม แบบนี้เหรอ
ไม่ได้นะ
หรือว่ามันติดกันแบบนี้
ติดกัน
ติดกันสี่ตัวเลยเหรอ
ใช่
แล้วสามตัวล่ะ
ไม่ได้
เอาสามตัวเราจะเอาตัวไหนใส่
โอ้ย อาชีเอาตัวนี้
เอาหมดเลยเหรอ
ใช่
สิวินซื้อจังใดเนาะ บาดนี้เสื้อสิถืก อ่ะ FC พิจารณานะครับผม เดี๋ยวแอดสิให้น้องวงให้นะครับผม 569 594 564 694 มีจักชุดครับผมบัดนี้นี่ 569 564 594 654 น่าจะครบแล้วมั้งครับบัดนี้ ข้าวปั้น มาดูพ่อ พ่อเขียนเต็มกระดาษไปเลย
โอ้ย เขียนมั่วอีกแล้ว เขียนมั่วทุกมื้อเลยนะพ่อเนี่ย
เอาวงให้พ่อหน่อย ตัวไหนที่ไม่มั่วนะ ตัวไหนที่มันออกล่ะ อ่ะ คิด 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 คิด
ไม่ต้องวงหรอก เขียนเต็มก็พอ
มีสามตัวที่มันออกไหม
เออ
ตัวไหนมันไปออกลาวลูก
เออ บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ ปู่ไข่ก็บ่รู้บ่ ปู่ไข่ก็บ่รู้ว่าตัวใดไปออกลาวบ่ทีนี้ นี่เหรอ มี 56 กับ 94 นี่เหรอลูก
ใช่
มันออกเวลาไหนครับ
3 โมง 19
3 โมง 29 แล้วมีตอนไหนอีกไหมครับ ตอนฮานอยออกไหมครับ ปู่ไข่กำลังไปกองสลากบ่เนาะนี่
แม่นแล้ว
ฮะ
ท่านนี้มาอยู่ไปฮอด มื้ออื่น มื้ออื่นจะไปฮอดวันพระ วันพระเสร็จ ไปเสร็จก็ไปกองสลาก ไป 10 โมง
เหรอ
10 โมงจั่งกลับมา
10 โมงค่อยกลับมา กองสลากไหนลูก
เอ้า ก็กองสลากไกลๆ นั่นไง
มันมีกองสลากลาว กองสลากไทย ไปกองสลากไหนครับ ปู่ไข่ไปกองสลากไหนเนาะ กลับมาปู่ไข่ค่อยบอกบ่
แม่น
อ๋อ ว่าปู่ไข่ไปกองสลากใด เอา ถ้าลุ้นนำกันมื้อแลงเด้อครับเด้อ ว่าปู่ไข่มาจากกองสลากใดนะครับผม อันนี้ของแอด มื้อแอดนี่ เช้านี่ไปเห็นเลขมา
มันนี่เลยนะ
ครับแม่
แอดไปเห็นเลขมาเมื่อเช้านี่
ครับ
08 โตงามงามนะครับผม เอฟซีมักก็ลองเอาไปจับจัดเบิ่งได้อครับเด้อ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแนวทางประจำวันนะครับ
เอาไว้
วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ แนวทางของน้องน้อยเพิ่นว่า
เอา
สงสัยแอดสิว่า <coughs> สิเขียนน้อยเด้อนี่ แอดไปเขียนน้อย
น้องอยู่ในกระทะ
น้องข้าวปั้น
พ่อขอไปใส่เกลือค่ะ
ครับ ไปรออยู่บนรถเลยนะครับ น้องข้าวปั้นนะครับ ให้ 5694 นะครับ เป็นเลขสี่ตัว น้องบ่เขียน น้องบอกเป็นตัวออกมาเลยนะครับผม แล้วก็น้องขีดให้คือ 56 94 69 ครับ สามตัวนะครับ ที่แอดคัดออกมาก็มี 569 594 564 694 นะครับ ออกเวลา 15 นาฬิกา 29 นาทีนะครับ ส่วนตัวเลขแนวทางที่แอดเห็นนะครับ ก็คือ 08 นะครับ ไปกับ 80 นะครับ เอฟซีมักเวลาใดจับจัดได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ ไป แอดสิพาไปเบิ่งปู่ดำแสนสิริจันทนาคราชนะครับ มื้อเช้านี้ตื่นมาประมาณตี 4 ตี 5 นะครับ มาทาสีนะครับผม มาทาสีของปู่กลับมาจากส่งน้องข้าวปั้นนะครับ พาแอดไม้ไปตรวจครรภ์ แล้วก็สิกลับมาเฮ็ดสีให้ปู่นะครับผม ไปเบิ่งนำกัน หาเทื่อเห็นเลขตัวแดงจึ่งขึ่งนะครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผม อันนี้ก็เฮ็ดไปประมาณ 10% นะครับ พอดีมื้อเช้านี้ลุกมาแต่เช้านะครับ มาเก็บสีดำนะครับ ก็เลยรองพื้นสีแดงไว้นะครับผม รอเบิ่งตอนเสร็จนะครับ ว่าเสร็จออกมาแล้ว จะเป็นสีแบบใด จะเป็นรูปร่างแบบใดนะครับผม สำหรับปู่ดำแสนสิริจันทนาคราชนะครับผม ตอนนี้เมื่อเช้านี้เพิ่งมาเก็บสีดำนะครับผม เอาแต่เพราะว่าแอดฝันสองคืนละ ฝันเห็นปู่นะครับผม คืนแรกฝันเห็นผู้ชายนะครับ มาเอาพู่กันนะครับ พู่กันเบอร์ 6 หรือเบอร์ 9 เนี่ยแหละ เมื่อวานนี้มีเอฟซีได้ 9669 นะครับผม นะครับ เนี่ย เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละเกล็ดเทื่อละเกล็ด เพิ่นค่อยเฮ็ดแบบอย่างประณีตเลยนะครับผม ที่แอดเห็น เมื่อคืนนี่เห็นรูปร่างปู่นะครับ ปู่ดำแบบอย่างงามเลย แบบดำเงางามเลยนะครับ บัดนี้หว่างตี 5 แอดก็เลยลุกมาเฮ็ดสีดำให้ปู่ใหม่นะครับผม แล้วก็สิเริ่มเก็บเป็นสีทองสีแดงนะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันนะครับ ว่าเสร็จออกมาจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ ออกจากคล้ายๆในฝันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นนำกันนะครับผม นะครับ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ เดี๋ยวขอหน่อยจับดับไฟก่อนนะครับผม นะครับ ทำสีให้ปู่นะครับผม เฮ็ดสีเสร็จมื้อนี้นะครับ ขอให้เอฟซีโชคดีนะครับผม ถูกสามตัวตรงนะครับผม เดี๋ยวเสร็จออกมาจะเป็นรูปร่างแบบใดนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ